สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Football Bloody Hell ครับ ประจำ วัน อังคารนะครับที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ กว่าจะได้ชมคลิปนี้ก็คือเช้าวันพุธที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับ เป็นคืนแห่ง วันแดงเดือด ที่ผ่านมาแดงเดือดก็ ไม่เดือดมานานแล้วนะครับ ผมเองเนี่ยผม รู้สึกนะ คือแดงเดือดสำหรับผมเนี่ยมันเป็นเกมที่ผมอินที่สุดกว่าเกมทุกเกมเลย อ๋อเพราะว่าเป็นแมตช์ที่ ผมรู้ว่าแฟนแมนยูทุกคนไม่อยากแพ้นะครับ แล้วก็ทุกครั้งนะที่ แพ้ให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยผมรู้สึกเจ็บที่สุด นะครับ มันเป็นความรู้สึกที่ เอ่อคือรู้ว่าสู้ไม่ได้นะ แต่มันก็ มัน มันบางทีมันก็รู้สึก เจ็บเกินกว่าจะพูดออกมาได้นะครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมเข้าใจแฟน บอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะติดตามเพจผมหรือเปล่าหรือไม่ก็ตาม ทุกท่าน อันดับแรกผมขอบคุณแทนสโมสรนะฮะที่ ทุกท่าน ที่มาดูนะครับ คุณตื่นมา คุณ อดหลับอดนอน บางคนมีงานพรุ่งนี้ก็ยังมาดูแม้ว่ารู้ทั้งรู้ว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้น ข้างหน้า <laughs> คุณกำลังจะเห็นอะไรนะครับ ซึ่งโอเคแหละมันมีความหวัง นะครับ ผมผมชอบคำที่แฟนเพจแฟนช่องส่วนใหญ่ในไลฟ์เมื่อวันจันทร์ พูดว่า ขอให้สู้ด้วยใจก็พอแล้วนะครับ ผมผมอยากเห็นสิ่งนี้จริงๆ เพราะว่า ผมเชื่อว่าแฟนยูไนเต็ดทุกคนน่ะที่เขาเชียร์กันจริงๆนะคือรู้ครับ คนที่ดูบอล แล้วเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะเนาะทุกคนก็พอจะทราบว่า มันยากครับที่ เราจะ อย่างน้อยได้หนึ่งคะแนนหรือว่า ทำอะไรที่มันพอจะคู่ควรกับแต้ม มันยากอยู่แล้วครับ แต่พอถึงเวลาจริงๆมัน สิ่งที่เราต้องการเนาะสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับคืออย่างน้อยแพ้ไม่ว่าแต่ว่าใจสู้ อย่างน้อยแสดงให้เห็นถึงความฮึกเหิมมัน ไม่เกิดขึ้นครับมันไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นเลย นะครับแล้วก็มาโดนประตูเร็วผมผมเข้าใจในข้อจำกัดนะครับแล้วมันทำให้นักเตะทุกคนเสียขวัญและไม่ว่าจะเป็น โรนัลโดนะครับก็สูญเสีย ลูกแฝดที่เป็นลูกชายไปนะครับคือเขาได้ลูกแฝด ผู้หญิงแต่ว่าลูกลูกชาย ที่เพิ่ง น่าจะลืมตาดูโลกก็เสียชีวิตนะครับโรนัลโดก็ ต้องไปดูแลครอบครัวแล้วก็ไป อยู่กับตัวเองในช่วงเวลานี้ก่อนแล้วก็ผมใช้คำว่าแฟนลิเวอร์พูลมีสปิริตมากขอบคุณมากๆกับการ ปรบมือให้นะครับในสนามในนาทีที่เจ็ดแล้วก็ร้องเพลง We Will Not Walk Alone ให้ก็ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่าหรืออะไรต่างแค่ไหนแต่คือบางอย่างมันก็ก้าวข้ามเรื่องโลกของฟุตบอลไป ส่วนที่เหลือก็ต้องยอมรับว่า พอมัน เสียแต่นาทีที่ห้ามัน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 จบเลยถามว่าผมคาดหวังอะไรผมคาดหวังว่าอย่างน้อยปกติในบางเกมนะยูไนเต็ดจะพยายามสู้ก่อนประมาณสิบนาทีแรกสิบห้านาทีแรกเราจะคึกเราจะสู้เราพยายามแบบมีอะไรที่จะไปแลกกับเขาอะ แม้ว่าบางเกมสุดท้ายจะแพ้นะ แต่คุณสังเกตไหมว่าเวลาเจอทีมใหญ่บางทีมสิบนาทีแรกเราจะมานะครับ แต่พอโดนนาทีที่ห้าปุ๊บมันมันจบเลยแล้วก็กลายเป็นว่าสุดท้ายป็อกบาไปเจ็บตั้งแต่นาทีที่สามเปลี่ยนเอาเจสซี่ลินการ์ดลงมา ใช้หลังสาม คือไอ้ไอ้เรื่องหลังสามเนี่ยผมขออนุญาตกับราฟ รังนิกแล้วกันนะครับคือผมเข้าใจว่าเขามีข้อ เอ่อมูลในเรื่องของโค้ชเขามีวิชาการในท่านโค้ชเยอะมากแต่ผมแอบไม่เห็นด้วยในฐานะแฟนบอลคนหนึ่งที่เขาจัดหลังสามมาโดยที่ ในฟุตบอลยุคปัจจุบันเนี่ยหลังสามมันไม่ได้แปลว่าอุดนะครับหลังสามเนี่ยบางทีถ้า คุณใช้เซนเตอร์สองข้างบุกอ่ามันจะกลายเป็นฟุตบอลเกมรุกในรูปแบบหนึ่งโดยที่คุณจะมีตัวบุกเพิ่มในฐานะเซนเตอร์แบ็กถูกไหมฮะแล้วคุณก็ดันฟูลแบ็กเป็นวิงแบ็กอันนี้คือ หลังสามในยุคสมัยปัจจุบัน หลังสามไม่ได้แปลว่าอุดนะฮะ แล้วหลังสามในสถานการณ์ที่ เอ่อคุณเจอกับทีมที่เล่นกับกับดักล้ำหน้าเก่งมากอย่างลิเวอร์พูล มันยิ่งทำให้คุณควบคุมเกมรับได้ยากขึ้นไปอีกไหนจะป้องกันลูกครอสจากด้านข้างซึ่งเกมนี้ไม่ไม่มีลูกครอสโด่งเข้าไป แต่คุณลองนึกภาพว่าสมมติ เทรนต์ครอสมาเนี่ยแล้วมันเกิดบ่อยมากไอ้ตัวแรกปล่อยตัวที่สองเข้าไม่ทันโดนเขาโฉบโหม่งอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกไม่ค่อยเห็นด้วยกับหลังสามนั่นคือข้อแรกข้อที่สองคือ คุณจัดมิดฟิลด์เนี่ยอย่างน้อยคุณคุณจะมีตัวพลังงานอยู่สักคนหนึ่งซึ่งผมก็ไม่เห็นใครที่จะวิ่งไล่ได้ดีณเวลาหน้างานนี้เท่ากับเจสซี่ลินการ์ดเพราะว่าแม็กโทมิเน่ไม่ฟิตเป็นตัวสำรอง ก็โอเคนะครับ จัดตัวผู้เล่นผมก็ไม่เห็นด้วยสองประการละ คือไม่มีตัวพลังงานเลยจัดหลังสามมา แล้วสุดท้ายป็อกบาเจ็บคุณก็ต้องเปลี่ยนลินการ์ดลงมาอยู่ดีนะฮะแล้วก็มาโดนประตูแรก นะครับจากจังหวะที่ผมใช้คำว่าเราหลวมเหลือเกินครับหลวมโครก เอ่อ ยูไนเต็ด ไม่พร้อมจะเล่นกับลิเวอร์พูลในสภาพนี้ครับ ในสภาพที่กัปตันทีมเสียความมั่นใจสุดๆนะครับในสภาพที่ เอ่อ ช่องโหว่ในการเล่นเกมรับเราเยอะแยะมากนะฮะ ยูไนเต็ดมีปัญหามากครับ กับการจัดการกับพื้นที่ระหว่างกองหลังกับกองกลางของตัวเองและพื้นที่ช่องตรงนี้ครับระหว่างตรงนี้ตรงหัวผมเนี่ย มันเป็นช่องที่คู่ต่อสู้นั้นจะใช้ในการเก็บบอลแล้วก็ไปต่อบอลจนจบสกอร์ นะครับแล้วยูไนเต็ดเสียประตูให้กับลิเวอร์พูลในลักษณะ แบบนี้นะครับ ผมนับตรงนี้ สามประตูครับสามประตูเลยนะครับที่เราเสียแบบนี้ นะครับขณะเดียวกันในเรื่องของอ่าการขึ้นเกมรุก มันก็ชัดเจนตั้งแต่คุณจ่ายบอล ไม่เกินสี่จังหวะห้าจังหวะแล้วคุณก็เสียกันไปเองนะครับ ขณะที่ ฝั่งเขาเนี่ยโอ้โห เขาแทบไม่เสียบอลเลยครับคือรู้หมดจังหวะไหน จ่ายมาคนจ่ายมาตรงนี้ปุ๊บอีกคนวิ่งเข้ามาแล้วคือเหมือนเขาพลิกเขารับเขาส่งเขาจับเขารับเขาสลับตำแหน่งเขาเข้าใจเขาให้แล้วไปคือมันดูแล้วสนุกมันดูแล้วเพลินมากส่วนของยูไนเต็ดคือมัน มัน เอาเป็นว่า ครองบอลให้มันนานกว่าสักสิบวินาทีแค่นี้ก่อนดีกว่า นะครับ ดูไปผมก็รู้สึกแบบผมเป็นคนเซนซิทีฟ แฟนบอลหลายๆคนน่ะจะมี มุมมองในการแสดงออกทางอารมณ์ที่แตกต่างกัน สำหรับผมคือผม เห็นวันนี้แล้วผมซึมผมเศร้า นะครับนี่ก็แอบแอบซึมอยู่ เอ่อ บางทีมันก็พูดอะไรไม่ออกผมเสียความรู้สึก มากนะครับ อ่ากับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะ อ่ะคือถ้าจะให้มาวิเคราะห์ในจังหวะเสียประตูนะครับ ผมใช้คำว่าไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยครับ เราพูดถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์กันมาหลายเกมมากๆ แล้วเราก็จะมี ใช้คำว่าเป็น เอ่อข้อที่น่าเห็นใจแม็กไกวร์แล้วกันคือแม็กไกวร์ ไม่ได้รับการปกป้องจากแผงมิดฟิลด์ตัวต่ำที่จะสกรีนบอลข้างหน้าเขาอะไรฮะหรือว่าคู่เซนเตอร์ที่อาจจะไม่ลงตัวบ้าง คุณเจอคนที่เล่นข้างๆคุณที่ไม่ใช่บ้างอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะหาเหตุผลเพื่อที่จะ พยายามเข้าใจเขา ซึ่งยังไม่ได้รวมถึงฟอร์มเขานะครับแต่วันนี้ครับ เกมนี้ไม่สามารถที่จะหาอย่างอื่นเลยครับ ในการ ไม่วิจารณ์แฮร์รี่แม็กไกวร์ อันนี้ตรงๆผมขออนุญาตเลยครับคือภาพมัน ภาพมันสะท้อนมันชี้ชัดทุกอย่างเลยครับ ประตูแรกที่เราเสียครับ อย่างที่เราเคยคุยกันคือพื้นที่ระหว่างลายกองหลังกับลายกองกลาง นะฮะแต่พอเขาจ่ายยัดมาตรงนี้ซึ่งซาดิโอมาเน่คือศูนย์หน้าตัวเป้าตามตำแหน่งของลิเวอร์พูลซึ่งจริงๆมันสลับอยู่แล้วครับมาเน่ไม่ใช่หน้าเป้า จริงๆดิอาซก็มาอยู่กลางบ้างซาร่าอยู่กลางบ้างแต่ว่าในเมื่อแม็กควายเป็นคนดูมาเน่ตามตำแหน่งอย่างน้อยถ้าเขาจ่ายบอลยัดเข้ามาในช่องระหว่างลาย แล้วแม็กควายรู้ว่าเขาต้องตามติดมาเน่เขาควรจะยืนใกล้กว่านี้ครับเพราะว่าจังหวะนี้คุณจะเห็นว่า ทาง ตัวริมเส้นของลิเวอร์พูลคือโมซาร่าเนี่ยเขาดึงเอาดิโอโกดาโลนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายณเวลานั้นเนี่ยสุดเส้นไปแล้ว ฉะนั้นดาโลเสียตำแหน่งไปแล้วครับทีนี้บอลของลิเวอร์พูลเนี่ย พอมันมีตัวจ่ายตัวแรกมาถึงตัวสองซึ่งมันตัวตัวตั้งบอลก็คือซาดิโอมาเน่เนี่ย ตัวที่สามของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาวิ่งมาสองคนเลยทั้งเทรนต์ทั้งโมซาร่า นะครับ แล้วตัวผู้เล่นด้านข้างเราเนี่ยมันเสียตำแหน่งไปแล้วฉะนั้นแม็กควายเนี่ย เขาต้องอ่านให้ขาดแล้วเขาต้องเอามาเน่ตรงนี้ให้อยู่แต่คุณจะเห็นว่า แม็กควายอยู่ไกลจากมาเน่มากแล้วก็ไม่มีความ active ที่จะเข้าไปหามาเน่ได้ได้ทันเลยนะครับ อ่าฉะนั้นจังหวะนี้ต้องยอมรับว่าแม็กควายน่าผิดหวังมากนะครับผมก็ต้องวิจารณ์ตรงๆแบบนี้แหละขออภัย แฟนคลับแม็กควายหรือคนที่ยังเอ่อ ยังให้กำลังใจแม็กควายคือผมเข้าใจว่าไม่มีกองกลางช่วย support เขาอะไรต่างๆแต่ว่าจังหวะนี้เขาควรจะเข้ามาเน่เร็วกว่านี้จริงๆ อันนี้ผมพูดเบามากแล้วนะ นะครับ อ่ะนั่นคือลูกแรกนะครับสุดท้ายก็เป็นจังหวะที่มาเน่เขาเบิ้ลให้ ทางตัวขวาลิเวอร์พูลหลุดไปสองคนแล้วก็ป้ายกลับมาหลุยส์ ดิอาซ tap in ยิงง่ายมากเลย ง่ายมากนะครับ จังหวะนี้ลิเวอร์พูลก็ดึงผู้เล่นเราไปสุดเส้นตรงนั้นไงเสียไปสองคนแล้วแม็กควายก็เข้าไม่ทัน แล้วพอ ตัวขวาของลิเวอร์พูลทั้งเทรนต์ทั้งซาร่าเขา หลุดไปทางขวาปุ๊บเนี่ยนะฮะลายกองหลังเราดันขึ้นสูงแล้ว สุดท้ายดิอาซก็เร็วกว่าพวกนั้นอยู่แล้วครับการโฉบไปจบสกอร์ก็ หนึ่งศูนย์ ไปนะฮะ ลูกที่สองนะครับเหมือนเดิมครับ ลักษณะคล้ายเดิม เขาจ่ายยัดมาที่แม็กควายซึ่งเชื่องช้านะครับแล้วจังหวะนี้ก็ต้องยอมรับว่า พอบอลยัดมาตรงกลางเนี่ยนะครับมันผ่านมิดฟิลด์เราหมดนั่นก็ใช่ แต่ก็ต้องเป็นอีกครั้งจนบอกว่าณตรงนี้เซนเตอร์คุณต้องเอาให้อยู่คุณต้องเข้าให้แน่น แล้วแม็กควายมีปัญหากับการดวลกับ ตัวรุกฝั่งตรงข้าม คุณจำได้ไหมฮะเคยเจอวูดเวคฮอสแบบเนี้ยนะครับนั่นคือสายที่ไม่ได้เร็วมากนะแข็งแกร่งนะ ปล่อยให้วูดเวคฮอสล็อกหลบไปได้นี่คุณเจอกับตัวที่พลิ้วคล่องระดับโลกอย่างซาดิโอมาเน่ นะครับไม่ต้องสืบนะครับมาเน่เขาป้ายแล้วก็เห็นไหมตัวตัวสอดตัวที่สามวิ่งโมซาร่า ก็โฉบหนีเดียโก้ดาโลไปซึ่งจังหวะนี้ดาโลเองก็มองแต่บอลครับสุดท้ายเขาต้องดูตัวเขาต้องดูตัวที่เขาอ่า ต้องคุมให้อยู่อะภาษาแทคติกคือคุณต้อง ดูตัวที่คุณเอาอะ แล้วก็คุมให้อยู่ครับคุณต้องอ่านให้ทันว่าเฮ้ยมาเน่เขามองแล้วนะแล้วเขาจะต้องจ่ายไปที่ตัวที่คุณประกบอยู่นะ นะครับแม็กไกวร์เข้าช้านะครับแล้วดาโลมองที่บอลครับ สุดท้ายก็เลยเป็นจังหวะที่ทางโมซาร่าได้ หลุดเข้าไป นะครับในในจังหวะลูกที่สองตรงนี้นะครับแล้วก็ยิงผ่านมือของเดกาเป็นประตูที่สอง เป็นสองประตูต่อศูนย์ นะฮะก็พลาดที่แม็กควายอีกแล้วแล้วก็ดาโลนะครับสองคนนะฮะ อ่ะประตูที่สามครับที่โดนในช่วงครึ่งหลังนะครับ จังหวะนี้ ลิเวอร์พูลเขาก็พยายามจะบีบพื้นที่ให้แคบเห็นไหมฮะเขาไม่เปิดโอกาสให้ยูไนเต็ดเนี่ยสร้างเกมตรงกลางได้เลยนะครับและมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะอยู่ในพื้นที่ระหว่างลายกองกลางกับลายกองหลังของลิเวอร์พูลตามภาพนี้อย่างที่คุณเห็นนะครับคืออ่ะพื้นที่ระหว่างฟานไดกับฟาบินโญ่อะว่าง่ายไม่มีใครอยู่เลยแต่ของลิเวอร์พูลเวลาเขาบุกเราเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีตัวอยู่ในช่องตรงนั้นทีนี้ลินเดเลิฟเนี่ยคือผมเข้าใจว่าเขาพยายามจะจ่ายยัดให้กับอีลังกาซึ่งถามว่ามันเป็นการจ่ายบอลที่เสี่ยงไหมนะครับมันก็เสี่ยงคือยูไนเต็ดตั้งใจจะเล่นแบบนี้แหละคือเลิฟจ่ายปุ๊บอีลังกาถ้าเขาได้บอลเขาก็จะป้ายออกขวาให้ดาโลแต่เสร็จปุ๊บเราโดน transition หรือว่าโดนเปลี่ยนจากรับเป็นรุกซึ่งดาโลหลุดตำแหน่งไปแล้วลิเวอร์พูลชอบอยู่แล้วครับพอเขาเดือสู้กำลังดาหน้าไปบุกเปลี่ยนการครองบอลพวกเขาได้บุกแทนแล้วฝั่งของเราเนี่ยเติมไปรุกกันหลายคนลงไปรับกันไม่ทันสุดท้ายก็เสียประตูในจังหวะนี้ถามว่าถ้าจะหาช็อตเซฟนะครับที่จ่ายแล้วเซฟของลินเดเลิฟอ่ะเขาจ่ายให้มาติชอาจจะไม่เสียบอลแต่ก็ไม่มีอะไรประกันว่ามาติชจะเสียจากการโดนรุมโดยฟาบินโยเตียโกมาเน่ที่เข้ามารุมหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ก็รับไปครับผมว่าลินเดเลิฟเขาตั้งใจจ่ายบอลเพื่อเล่นเกมบุกนั่นแหละแต่อีลังกาไม่แข็งแกร่งพอแล้วก็สุดท้ายนะครับก็โดนโต้กลับมาซึ่งจังหวะต่อมาครับลุยส์ ดิอาซพาบอลขึ้นมานะครับแล้วก็เห็นไหมฮะคุณจะเห็นว่าตอนนี้ protection หรือว่าคนที่ป้องกันสกรีนแผง back four หรือว่าแผงคู่ center back มันไม่มีละเพราะว่าอันนี้ก็ต้องชมลิเวอร์พูลเขานะครับเขาให้โรเบอร์สันเนี่ยเข้าช่องในแล้วก็ไปดึงมาติชออกจากตำแหน่งนะครับแต่นะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคือโรเบอร์สันเป็นตัวลวงนะครับเขาพยายามดึงให้มาติชหลุดไปเสร็จปุ๊บแม็กควายอีกแล้วครับมองที่บอลครับคือช็อตนี้ต้องยอมรับว่าพอมาเหลือแต่กองหน้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือคุณต้องอ่านละแล้วคุณต้องพยายามหาจังหวะเคลียร์ทิ้งให้ได้ช็อตนี้ผมใช้คำว่าถ้าในมุมผมนะครับเพราะมันไม่มีเหลือมิดฟิลด์ตัวรับแล้วครับและพื้นที่ของคุณเนี่ยมันอยู่คู่กับกองหน้าตัวกลางตามตำแหน่งของฝั่งตรงข้ามคือซาดิโอมาเน่ฉะนั้นคุณต้องอ่านครับและคุณต้องคือใช้คำว่าคุณอาจจะไม่เร็วเท่ามาเน่ก็ได้นะแต่สุดท้ายคุณต้องคิดเร็วกว่ามาเน่ถ้าเขาอ่านว่าโอเคเดี๋ยวเจ้าดิอาสจะจ่ายย้อนมาแม็กควายต้องพยายามคิดให้เร็วกว่าแล้วก็อย่างน้อยทำให้มาเน่ยิงยากกว่านี้ครับแต่สุดท้ายแม็กควายไม่ขยับเลยครับปล่อยให้มาเน่แปเข้าไปง่ายๆเป็นประตู สามศูนย์ แม็กควายอีกแล้วนะครับแต่ดาโลจังหวะนี้คือเขาเตรียมไปบุกแล้วเขาก็หลุดตำแหน่งไปนานแล้วนะครับคือพอเราเอา แบ็คไปบุกอะแล้วลงไม่ทันมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับแต่จังหวะนี้ถ้าถามผมนะ ลิเวอร์พูลก็แยบยลนะครับโรเบอร์สันดึงมาติชหลุดไปแต่แม็กควายก็ควรจะทำได้ดีกว่านี้ครับ ควรจะ ตื่นนะนะครับควรจะมีสติกว่านี้นะครับ อ่ะแล้วก็ลูกสุดท้ายครับก็เต็มๆครับ อีกแล้วครับแม็กควาย คือเขาพยายามออกบอลให้ฮันนิบาลแล้วฮันนิบาลก็โดน press นะครับแล้วเราก็เสียบอลตรงฮันนิบาล นะครับแล้วเขาก็ เคาะบอลแล้วก็แทงยาวให้ ลิเวอร์พูลได้ประตูปิดท้ายนะครับลูกประตูที่สี่จากซาร่าอีกแล้วนะครับชิปข้ามตัว เด เค อา ไป ซึ่งก็เริ่มจากจังหวะนี้นะครับแฮร์รี่แม็กควาย พยายามจะออกบอลข้ามไปทางขวา ช็อตเนี้ยอ่ะผม ผมไม่ไม่ตำหนิในเชิงไอเดียแล้วกันครับเพราะว่า คือตรงเนี้ย ถ้าแม็กควายจ่ายมายัดมาตรงกลางที่มาติชเนี่ยโอเคมันจ่ายได้แต่เขาต้องเป็นกองหลังที่คล่องตัวกว่านี้เขาต้องพลิกนิดนึงแล้วก็จ่ายมาเลยซึ่งแม็กควายไม่ใช่กองหลังที่คล่องตัวขนาดนั้นถ้าเขาจ่ายมาที่มาติชซึ่งว่างอยู่เนี่ย โอกาสที่เขาจะโดนมาเนี่ยตัดตั้งแต่จังหวะแรกก็มีสูงมากนะครับฉะนั้นด้วยความ safe เขาก็ต้องจ่าย อ้อมไปที่ ฮันนิบาลเมสบรีที่ไปยืนอยู่ที่ริมเส้น ซึ่ง คือประเด็นคือถ้าเขาจ่ายดีอะอย่างน้อยเนี่ยฮันนิบาลเก็บบอลเล่นต่อได้แต่คุณไปจ่ายย้อนนะครับจ่ายย้อนแล้วก็คือน้ำหนักมันไม่ดีเลยอะแล้วสุดท้ายฮันนิบาลก็โดนบีบแล้วก็แย่งบอล ฝั่งลิเวอร์พูลก็แย่งบอลไปได้จากฮันนิบาล เขาควรจ่ายบอลให้น้ำหนักดีกว่านี้ครับความมั่นใจของแม็กควายมัน มันหมดไปแล้วอะครับ คือผมก็เลยรู้สึกว่าณตอนนี้มันก็มันก็ไม่ควรที่จะฝืนที่จะใช้เขาอะนะมันยิ่งฝืนมันยิ่งแย่ครับราล์ฟ รังนิก นะครับนี่คือสิ่งที่ผมก็รู้สึกว่าแบบ มัน อืมนะครับคือคือเรื่องความห่างชั้นกับลิเวอร์พูลก็เรื่องนึงนะครับพอนักเตะยูไนเต็ดรู้ว่าโอ้โหมันสู้ไม่ได้ขนาดนั้นพวกเขาก็ถอดใจกันไปนะฮะ แล้วพอ สิ่งที่มันจะเป็นตัวกระตุ้นทีมคือกัปตันทีม พอกัปตันทีมไม่มั่นใจพอแล้วก็ออกทะเลแล้วก็กลายเป็นจุดตำหนิแทบทุกประตูแบบนี้มัน มันยากแหละครับผมว่าสิ่งที่รังนิกต้องรีบทำแล้วจริงๆนะไม่งั้น ฤดูกาลนี้คุณจะได้แต้มอีกน้อยมากคือการ drop แฮร์รี่แม็กควายคือมันจำเป็นและมันสำคัญมากที่คุณจะต้อง drop แม็กควายได้แล้ว นะครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็ ผมผมชอบฟิลโจนส์นะผมว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่เขาพยายามเต็มที่แล้ว ซานโชนะครับเขาพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวช่วยทีมเต็มที่สุดๆแล้วครับ แต่ว่าเขาเล่นคนเดียวไม่ได้ครับฟุตบอลมันต้องเล่นเป็นทีมบางทีซานโชให้บอลไปเพื่อนไม่พร้อมรับบอลก็อยู่แค่ตรงนั้นนะครับ มาคัสแรชฟอร์ด นะครับก็ยัง ไม่มีความมั่นใจพอเหมือนเดิมเลี้ยงบอลมุดเสียนะครับ เอ่อจริงๆมีบอลจากลินเดเลิฟนะที่ในช่วงท้ายครึ่งแรกมั้งที่เขาออกบอลแล้วแรชฟอร์ดจับไม่อยู่ นี่เป็นจังหวะ play ที่ดีที่สุดในเกมนะถ้าแรชฟอร์ดจับบอลดีกว่านี้แล้วเขาได้ยิงอ่ะมีโอกาสที่จะได้ยิงดวลกับอาริโซงผมไม่รู้จะเป็นประตูหรือเปล่าแต่ถ้าจับบอลดีกว่านี้มีโอกาสได้ยิง นะครับแล้วเขาก็ทำได้ไม่ดีพอเป็นจังหวะที่ใกล้เคียงที่สุดของมาคัสแรชฟอร์ดณตรงนั้น นั่นคือ สิ่งที่ผมพยายามจะประมวลได้นะครับถ้าจะให้พูดแต่ละคนคือมาติชก็เต็มที่แล้วอะนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดส วันนี้เขาก็จ่ายบอลเสียเยอะครับแล้วก็วันนี้วันที่บรูโน่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานอีกวันหนึ่งนะฮะ ป็อกบาเจ็บไปตั้งแต่ต้นแล้วลินการ์ดพยายามมาช่วยไล่แล้วแต่ว่า คือ คือเขาก็เก็บบอลได้ไม่เยอะจริงๆแล้วลินการ์ดก็ไม่ใช่สายที่ จะไป สร้างสรรค์เกมจากตรงกลางสนามเขาถูกใช้งานจากรังนิกให้ไปเก็บบอลด้านบนด้วยซ้ำนะครับแต่บอลมันก็ไปไม่ถึงเขาลินการ์ดก็เลย เงียบหายไป ดาโล น่าเป็นห่วงมากนะครับน่าเป็นห่วงมากวันนี้เขาเอาริมเส้นของ ลิเวอร์พูลไม่อยู่เลยส่วนบีซาก้าถูกปรับไปเล่นซ้ายดีขึ้นบ้างครับดีขึ้นบ้างเล็กน้อย นะครับผมรู้สึกว่าในช่วงต้นครึ่งหลังยูไนเต็ดพอจะเล่น พื้นที่ด้านซ้ายได้บ้างนะครับเมื่อมีมาติชมาช่วยคุมจังหวะจ่ายบอลด้านซ้ายนะครับวานบิซาก้าให้บอลมาที่มาติชมีซานโชอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นการขึ้นเกมของยูไนเต็ดด้านซ้ายบ้างอ่ะมีแรชฟอร์ดซานโชมาติชวานบิซาก้าเห็นตรงนั้นบ้าง นะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่ดีพอที่จะจบสกอร์ได้อยู่ดี วิซาก้าก็คงจะโดนวิจารณ์ไปพอสมควรแต่วันนี้ดาโลโดนเยอะกว่าโดนเยอะกว่าจริงๆลินเดเลิฟ อืมผมว่ามันบางจังหวะที่เขาออกบอลเกมรุกได้ดีครับแต่ว่าสุดท้าย ก็ต้องรับไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้เกมรับแม็กควายโดนเต็มๆกับดิโอโกดาโล อืมน่าจะประมาณนี้ครับส่วนตัวสำรองฮันนิบาลได้ลงมาก็ก็มีจังหวะที่พอสู้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกระดูกของฮันนิบาลยังยังอ่อนเกินไปไม่ได้บอกว่าเขาไม่เก่งนะกระดูกอ่อนคือประสบการณ์ยังน้อยเกินไปสำหรับเกม ในลักษณะแบบนี้นะครับก็ สี่ศูนย์ นะครับ ที่บอกไปคือแฟนยูไนเต็ดพอแพ้ลิเวอร์พูลมันเจ็บแบบนี้แหละ ส่วนหนึ่งก็ต้องเข้าใจเขาว่านะตอนนี้คือ นี่คือช่องของผมนะครับผมขออนุญาตแล้วกันผมก็ไม่ได้จะอวยด้วยแต่คุณดูคุณรู้ว่านี่คือทีมที่ ดีที่สุดทีมหนึ่งของโลกครับ คือถ้าเขาจะได้สี่แชมป์คุณต้องยอมรับความจริงนะว่าคือทีมเขาดีมากอะไม่ได้ดีด้วยชื่อชั้นผู้เล่นเขาดีด้วยระบบอะครับ แล้วสมัยเนี้ยระบบฟุตบอลมันมันคือจุดตัดสินนะว่า คุณจะพาทีมประสบความสำเร็จได้หรือเปล่ามันอยู่ที่ระบบและนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนเข้าใจระบบมีแฟนบอลหนุนหลังเต็มที่คุณเห็นแฟนแมนยูกลับบ้านไหมฮะ คือไม่ไม่ ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะกลับบ้านแต่ว่า ถ้าผมไปอยู่ตรงนั้นนะแล้วผมต้องเชียร์ยูไนเต็ดเมื่อนักเตะของผมอยู่ในใน ในสนามผมก็จะอยู่อยู่จนจบแต่ผมเข้าใจทุกคนที่กลับบ้านนะครับเพราะคงแบบรับไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจ นะครับแต่ก็นั่นแหละครับคือศรัทธาแฟนบอล นะครับอ่ะบางทีมเฉยๆนะคือเล่นแย่แค่ไหนทุกคนก็อยู่จนจบ ส่งเสียงเชียร์ช่วยทีมต่ออะไรบางทีมันเป็นพลังนะพลังสำคัญที่ทำให้ทีมมีกำลังใจแล้วทีมรู้สึกว่ามีคนหนุนหลังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความมั่นใจของนักเตะหลายคนคือมันไปแล้วครับ แล้วมันก็ ทำให้ทุกอย่างมันออกมาเป็นแบบนี้นะครับเราก็รอสร้างทีมใหม่ รอประกาศเทนฮากเข้ามานะครับแล้วก็เล่นอีกหกเกม ที่เหลือใช่ไหมครับนะครับเหลือ อาร์เซนอลเหลือเชลซีนะครับ เหลือไบรตันนะครับเหลือ คริสตัลพาเลซใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูซิว่ามันเหลือ เกมไหนบ้างผมลืมใครไปบ้างนะครับ ตอนนี้เหลืออาร์เซนอลเชลซีเบรนท์ฟอร์ดไบรตันพาเลสนะครับเหลือแค่เกม ก็ แฟนบอลหวังอะไรอะหวังให้ เราเล่นให้มัน คุ้มค่าต่อการที่แฟนบอลจะเข้ามาชมกว่านี้แล้วกันคุณอาจจะไม่ได้เจอเกมที่ยากเท่าลิเวอร์พูลแล้วแหละ นะครับก็ขอให้สู้บ้างในเกมจากอาร์เซนอลก็ อย่าทำให้พวกเราเจ็บแบบนี้อย่าทำให้พวกเรารู้สึก เอ่อ hurt ขนาดนี้นะครับนะก็ จริงๆอ่ะยี่สิบนาทีผมนั่งพูดมาคือผมฝืนตัวเองมากแล้วนะ นะครับ <laughs> มันคือรายการที่ เราก็ต้องทำเราต้องมาเจอกันนะเนาะนะครับ ผมเข้าใจว่า แฟนยูไนเต็ดคง hurt อะคง ไม่ ไม่ค่อยอยากมาดูกันเท่าไหร่ยังไม่ค่อยอยากมาคุยกันเท่าไหร่เนาะแต่ว่าผมมีที่ต้องทำเราก็ต้องทำนะครับแฟนเพจแฟนช่อง หลายๆท่านใครที่อยากจะระบายอะไรนะครับก็เต็มที่เลยในคลิปนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้มีเสียงที่แบบ เอ่อ ทรงพลังมากอะไรอย่างเงี้ยผมเสียใจครับ มันคือช่องเรามันคือ บ้านเราเราก็ต้องพูดในความรู้สึกของเราเนาะ ว่า ผมผมผมเก็บความรู้สึกไม่เก่งด้วยก็คงรู้สึกแบบนี้แหละนะครับว่าผมผิดหวังผมเสียใจ ผมอยากให้ทีมผมเล่นดีกว่านี้ผมอยากให้ ทีมของผมเล่นฟุตบอลเหมือนกับที่เคย เล่นเมื่อก่อนอีกครั้งอาจจะไม่ต้องเป็นแชมป์ตลอดก็ได้แต่ว่าขอให้ทีมที่ผมเชียร์เนี่ยเล่นฟุตบอลเป็นฟุตบอล เหมือนใน อดีตนะครับรอยคีนเพิ่งออกมาบอกว่าสมัยที่เขาเล่นน่ะเขา ไม่ไม่ไม่เคยเห็นแมนยูเป็นแบบนี้นะครับรอยคีนเพิ่งพูดเมื่อกี้นะครับก็ รู้สึก เจ็บ นะครับนะ ก็ระบายกันมาแล้วกันนะครับระบายกันมาแล้วกัน รู้สึกว่าผมจะเตรียมอีกภาพมาครับ เป็นภาพของเอ่อ passing network หรือว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นเอ่อแผนการจ่ายบอลนะเดี๋ยวผมเอาให้อีกภาพนึงแล้วกันนะครับ นี่คือฟากฟากฟากซ้ายของลิเวอร์พูลนะฟากขวาของแมนยูนะครับ ก็ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเขาชิ่งเขาระบบเขาชิ่งต่อกันเป็นสามเหลี่ยม คุณเห็นสามเหลี่ยมไหมครับ คุณเห็นสามเหลี่ยมคุณเห็นการยืนสลับที่เห็นเครือข่ายในการจ่ายบอลไหมครับ ของยูไนเต็ดคุณไม่เห็น คุณไม่เห็นแม้สักเหลี่ยมอะครับ มันแทบไม่มีการเชื่อมต่ออะไรเลยนะ ก็เอามาให้ดูเป็นภาพสุดท้าย นะครับ ผมก็จะต้องพูดอีกครั้งว่า สุดท้าย เราเกิดมาเชียร์ยูไนเต็ดแล้วเนาะก็ ต้องเชียร์กันต่อไป นะครับ ปกติผมอาจจะต้องอยู่ในสถานะที่ฮึกเหิมปลุกกำลังใจใช่ไหมครับ แต่ผมก็หลอกตัวเองไม่ได้ในวันหนึ่งที่เราอยู่ในสถานะตรงนี้เราเราเสียใจเราก็ต้องยอมรับ แต่ว่าเราเสียใจไปด้วยกันเนาะ ผมก็ยังคาดหวังว่าเราจะดีขึ้นตราบใดที่ผมยังมีกำลังวังชาจะทำช่องตรงนี้ต่อไป ผมก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ตรงนี้แหละนะครับ อยู่กับทุกท่านอยู่กับแฟนแมนยูทุกคนนี่แหละนะครับ แล้วก็ถ้ามีแฟนลิเวอร์พูลคนไหนที่เข้ามาชมก็ ยินดีด้วยครับ ขอแสดงความยินดีด้วย ก็ คุณดีกว่าจริงๆนะครับ แล้วก็ คู่ควรกับ สาม คะแนนและการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ อ่ะก็ช่วงท้ายนะครับ ฝากเอาไว้เหมือนเดิมกับ Dermadry นะครับ Dermadry อ่าเป็น เครื่องมือแพทย์ลดเหงื่อนะครับ มาตรฐานระดับสูงอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ มีปัญหาในการ ดูแลร่างกายแล้วก็มีเหงื่อออกมากกว่าปกตินะครับ ตอนนี้โปรเปิดตัวเนี่ยส่วนลดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เดือนนะครับ ยังไงใครที่มีปัญหาในเรื่องของเหงื่อออกมากกว่าปกติ ไม่ว่าจะเป็นตามรักแร้ตามฝ่ามือตาม ฝ่าเท้านะครับ หรือว่าส่วนต่างๆของร่างกาย ใครที่มีปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็อยากได้เครื่องมือแพทย์ลดเหงื่อที่ใช้ในบ้านนะครับ คุณสามารถใช้ได้เองในบ้าน ยังไงผมฝาก Dermadry ด้วยนะครับ แอดไลน์ไปที่ แอท เดอร์มาดราย ที เอช นะครับ หรือว่าที่เว็บไซต์ เดอร์มาดรายไทยแลนด์ ดอท คอม ก็จะมี ทีมงานของ Dermadry นั้นดูแลแฟนเพจแฟนช่องนะครับ ยังไงฝากผู้สนับสนุนอย่าง Dermadry ด้วยแล้วกันนะครับนะ ยังมีเกมอีก ห้า เกมให้ลุ้นครับ ยังมีข่าวนะครับ ให้ติดตามกันอยู่นะครับ ยังไงก็ เชียร์กันต่อไปครับ พอเสียใจกันแล้วก็ต้องมายิ้มแบบนี้ ยิ้มรับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ยิ้มให้กับวันใหม่ที่จะมาเจอกับปัญหาอะไรไม่เป็นไรนะครับ รู้ปัญหานะครับ แล้วก็ผ่านไป นะฮะ ผมก็เชื่อลึกๆแล้วว่ามันจะต้องดีขึ้น แม้ว่าจะใช้เวลา สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี แต่เดี๋ยวก็ดีขึ้นครับ นะฮะ อาจจะมองว่าผมโลกสวยก็ได้นะ ผมไม่ได้มองว่าโลกสวยว่ะ การที่ผมคาดหวังว่าทีมดีขึ้น มันคงเป็นความหวังแค่นั้นเอง เป็นความคาดหวัง แล้วก็เชื่อว่ามันคงดีขึ้นสักวันหนึ่งนะครับ เมื่อ คุณได้เจออะไรที่ใช่ คุณเจอ เอ่อ ทีมบริหารที่ใช่ ซึ่ง เจ้าของเราเปลี่ยนไม่ได้ ตอนนี้เราก็ต้องหวังว่า ทีมผอ.ของเราเนี่ยจะทำงานให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ เจอโค้ชอย่างเอริกเทนฮากหวังว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่ ราฟ รังนิกขึ้นไปทำเป็นที่ปรึกษา ซึ่งในมุมของการเป็นโค้ชคือเขา ตอบโจทย์ไม่ได้เลยครับ แต่ในมุมของการเป็นที่ปรึกษาก็หวังว่าเขาจะทำงานได้ดี แล้วก็หวังว่าเทนฮากจะเลือก เอ่อนักเตะที่มันใช่เข้ามา ขอให้ทุกอย่างมันใช่มากขึ้นแล้วกัน หลังจากที่หลายๆปีที่ผ่านมามันไม่ใช่มาเยอะแล้ว หวังว่า มันจะเกิดสิ่งที่ใช่บ้างกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรอยากจะระบายพูดคุยแสดงความรู้สึกอะไร ท่านที่สามารถที่จะระบายได้นะครับ เต็มที่เลยนะครับ พิมพ์กันเข้ามาได้เลย รออ่านครับ ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็เจอกันใหม่กับ Football Bloody Hell ใน เกมต่อไปนะครับ Arsenal นะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ เชียร์ทีมกันต่อไปนะครับทุกคนก็ สู้ครับ แม้ว่าผมจะเสียใจแต่ผมก็จะเชียร์ต่อไป